อ้าว รถเข้าใหม่ 2 คันนะครับ BM 520D ปี 08 นะครับ สีบรอนซ์สวยนะครับ รถเดิมๆพร้อมใช้นะจ๊ะ รถผู้บริหารใช้สวยงาม รถผู้ใหญ่ใช้นะครับ ไม่โทรม ดูแลอย่างดีเข้าศูนย์ตามระยะนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ รถไม่โทรมนะ นี่รถมาสภาพนี้เลยนะ ยังไม่ได้เก็บไปเลยอะไรเลยนะครับ ล้างแล้วก็มาถ่ายเลยนะครับ เบาะเบอร์ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับ เดี๋ยวขัดให้เรียบร้อย สวยๆใสๆนะครับ ราคา 499,000 บาทนะครับ ดีเซลนะ ดีเซลไม่แพงนะจ๊ะ 08 <coughs> ราคาจะเท่าซีรีส์3อยู่แล้วนะครับ ซีรีส์3ก็ 400,000 กว่าเนี่ย อีกคันหนึ่งเบนซ์ C200 Compressor นะครับ ฝาแดง ฝาแดง <coughs> ปี 03 นะครับ ราคา 239,000 บาทนะครับ สวยๆนะครับ น่าใช้ ราคาไม่แพง 200,000 กว่าบาทเองเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะขายสดนะ BM จัดไฟแนนซ์ได้ มาดูกันได้นะ
อ้าว update stock คันนี้ 690,000นะเนี่ย แวน ซีวิกนี่ B11 นะครับ 1.8E Max 18 320,000นะครับ clean up ใหม่หมดสวยทุกจุด อันนี้ 280,000 Land Rover สีดำ 280,000 Space Wagon 260,000นะจ๊ะ 260,000รถเข้าใหม่ อันติสปี 10 นะครับ LPG นะครับ 199 1.6E นะครับ ออโต้ 199 นี่ตัว Minor Change นะครับ Minor Change 1.8 คันนี้ 1.8 นะ 1.8 1.8E นะครับคันนี้ 279 เปอร์โย เปิดประทุนยังอยู่ 545 545,000 บาท BM 320D นะครับ ปี 11 นะครับ ไปในเชนนะตัวนี้ 559 นะครับ เบนซ์ 250 นะครับ C 250 ตัวท็อป 602,000 นะครับ E 200นะครับ 402,000 นะครับ สวยไหม ปีประมาณ 0809 นะ เอสติมา 303,000 นะครับ ตู้ไฟฟ้า สองด้าน ครับ 303,000 สวยงาม เบนซ์ 699 S 320 699 นะครับ S 280 199 นะครับ 199,000 ระบบไฟฟ้าไล่ใหม่หมดแล้ว สมบูรณ์ นะครับ ประตูดูด 4 บาน เรียบร้อยใช้งานได้ปกติ Escape รถเข้าใหม่ นะครับ 203,000 Escape 203,000 นะครับ สวยๆ แก๊ส ปี 11 ออโต้ นะครับ สีส้มสวยพวงมาลัยซิ่ง พวงมาลัยซิ่งเห็นไหม เบาะซิ่งพวงมาลัยซิ่ง 269 สีสวยฉ่ำมาก โฟกัสศาสตร์ 49,000 ออโต้ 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 นะครับ ออโต้ ออโต้ ดีแม็กแคปออโต้ 3,000 ยกอีกหน่อยเป็นไฮแลนเดอร์แล้วเนี่ย <laughs> ดูดิใส่ล้อยกอีกนิดนึงเป็นไฮแลนเดอร์แล้ว นะครับ 330,000 แคมรี่เหลือคันเดียวแล้ว 250,000 นะครับ 250,000 เหลือคันเดียวแล้ว รถตู้เหลือคันเดียวแล้ว 04 นะครับ 3,000 เกียร์ธรรมดานะ อันนี้ออโต้นะออโต้ นะครับ อันนี้เท่าไหร่นะ 180,000 ใช่ป่ะ 180,000 เบนซ์ตากลม สีดำ E 230 199นะครับแม็กแท้บาบัส วีออส เท่าไหร่วะ <laughs> 200,000 กว่าบาท นะครับ สวยๆ ดูภายในซะก่อน ภายในสวยหมดนะ ห้องเครื่องสวยเดิมๆหมดเลยเห็นไหม มีแก๊สด้วยมีแก๊ส ห้องเครื่องสวยเดิม นะครับ 200,000 หน่อยๆ 220,000 ประมาณเนี้ย อันติส 110,000 นะครับ 1.8 แล้วนะเนี่ย 110,000 199,000 อันติสอีกคันเอ้ยอันติสเราเยอะจริงๆนะ อันติสเราเยอะจริงๆ 1.6G 199,000 นี่ก็ ฮุนได เบนซ์ 120,000 นะครับ 230e นี่รถฝาก วีออส คันนี้เท่าไหร่วะ 188,000 ป่ะ ออโต้นะปี 08 1.5e 188,000 นะ ไปดูกันได้ ตรุษจีนเราก็ยังไม่หยุดนะ ยังมา update stock กันอยู่นะอันนี้เป็น BT 50 Pro Thunder Auto นะครับ 567,000 บาท แอตลี ดขาว 750,000 นะ 750,000 ปี 20 BT Auto อีกหนึ่งคัน 529,000 บาท Black Edition 599 แดดเปรี้ยงเลยอะ ตรุษจีนไม่หยุดนะมาดูมาได้ทุกวันโทรนัดล่วงหน้า นาวาร่าออโต้ 520,000 ถูก วีคอร์สขาว 780,000 ออโต้นะ C180 Coupe AMG นะครับ 920,000 โฟตอน 180,000 ไฮแลนเดอร์ อันนี้เหลือ599นะลดลงมา 50,000 นะครับ จาก 650,000 เหลือ599แล้วถูกๆนะจ๊ะ เบนซ์900,000เท่าไหร่นะ 980,000 ป่ะ เบนซ์ E 300 BlueTEC AMG นะ 980,000 แอทรา259 259,000 บาท อันนี้ push start ด้วยนะ ขับ4นาวาร่าขับ4 Sportec ออโต้599 ปี 17 มาด้า469 469 มาด้า ปี 18 เกียร์ธรรมดานะคันนี้ อันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่ นาวาร่าแคป คาลิเบอร์ตัวสูงนะครับเกียร์ธรรมดาปี 20 นะ 459 ตัวสูงแท้ปี 20 Ford Focus Turbo นะครับ439 นะครับ439 เทอร์โบนะตัวเทอร์โบนะตัวนี้ ครับ อันนี้เบนซ์เฮียเขานะ600,000 600,000 600,000 คันนี้ 1,190,000 บาทนะครับเป็น E 300 BlueTEC มันได้เชน นะครับมันได้เชน สีบลอนด์สวย AMG ด้วยนะ นี่รถเฮียเขา นะครับ นี่ก็รถ แวน 690,000นะครับมีคันเดียวในเว็บ คันเดียวในเว็บ อันนี้ปาเจโร่ ล้านกว่าบาท นะ ถ่ายให้ดูกันหน่อย ล้านกว่าบาท